แกงคั่วกุ้งใส่หัว
ได้เวลาออกไปหาผักมาทำกับข้าวกินสักทีนะคะ หลังจากที่ไม่ได้หามานาน เพราะว่าช่วงฤดูฝนอยู่นานมากเลยค่ะ
ติด
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บบัวบกใกล้ๆบ้านมาทำกับข้าวกินกันค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บบัวบกพร้อมๆกันค่ะ
นี่ไง บอกบอก บอกบานบาน มันไม่ไกลเป็นหัวนะได้แบบนี้นะ เชีย
ตรงนี้ขึ้นอยู่เยอะมากเลยค่ะ กระจัดกระจายไปทั่วเลยคนดูค่ะ
ทุก
มีตัวแทนของโชกี้แล้ว ต่อจากนี้เวลาที่พี่เกียวกับพี่หานจะไปทำคลิปนอกบ้านนะ
ก็
จะมีบัดดี้คอยวิ่งตามพี่เกียวกับพี่หานมาทุกคลิปเลยนะคะ
สวยไหม
วิถีชีวิตบ้านๆมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าใครเพลินเก็บเพลินหาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยกระทั่งน้องหมาที่ตามมาพี่แก้วก็คิดว่าเขาก็คงสนุกเหมือนกันกับเรานั่นแหละค่ะ
แม่ค่ะ ใช่เนี่ยนี่ก็ถอนอยู่ ใหญ่ๆ แล้วก็อ่อนด้วย ถอนไปปลูกที่บ้านมั้ง
เราก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ คิดว่าจะพอทำกับข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำกับข้าวกินกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้แหละดุมาก
นี่คือบัวบกที่หาได้มาวันนี้ค่ะ
ได้เยอะมาก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะสักสองสามน้ำเอาดินเอาทรายออกให้หมดเลยค่ะ
ล้าง สวยใช่
ไปเก็บแป๊บเดียวได้มาตั้งถาดหนึ่งแน่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน น่ากินมากๆวันนี้พี่แก้วจะแกงคั่วกะทิใส่มันขี้หนูใบบัวบกแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ
เลย
อันนี้ก็คือมันขี้หนูค่ะ แม่ค้าเขาก็จะทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เราแค่มาปาดหัวปาดท้ายออกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำไปต้มให้สุกก่อนที่จะนำไปแกง เพราะหัวมันขี้หนูกว่าเขาจะเปื่อยเราก็ต้องใช้เวลาต้มประมาณนึงเลยค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างนะคะ มันขี้หนูเวลานำมาต้มเนี่ยน้ำก็จะคล้ำนะ ถ้าเราไม่ต้มก่อนแล้วนำมาแกงเลย
นะคะ
มันจะทำให้น้ำแกงของเรามีสีคล้ำดูไม่สวยแล้วก็ไม่น่ากินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกในการทำกับข้าวของแต่ละคนเลยค่ะ
คะ
วันนี้พี่แก้วก็จะตำเครื่องแกงเองเลยนะ พี่แก้วก็จะชอบตำกะปิรวมลงไปทีเดียวเลยค่ะ
นะ อืม
ผัดเครื่องแกงกับหัวกะทิให้หอมแล้วค่อยเติมน้ำกะทิลงไปทีหลังนะคะ
เอามันขี้หนูมาหน่อย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสก็ได้แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปหรือว่าจะใส่เนื้ออะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่นก็ใส่เนื้อลงไปก่อนแล้วค่อยใส่ผักลงทีหลังอันนี้กุ้งก็สุกไวพี่แก้วก็เลยใส่กุ้งทีหลังพร้อมๆกับใบบัวบกค่ะชิมรสชาติแล้วพอดีเป๊ะรอแค่กุ้งแล้วก็ผักสุกอีกนิดนึงก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะแถวบ้านพี่แก้วนะคะถ้าพูดถึงใบบัวบกก็จะนิยมแกงกันแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นเมนูข้องร้อยเลยค่ะแล้วยกลงจากเตาได้เลยค่ะอันนี้พี่แก้วก็จะต้มปลาทูกับตะลิงปิงอีกหนึ่งเมนูนะคะมาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ
บัวบก แกงคั่วกุ้งใส่หัวมันขี้หนูแล้วก็บัวบก ร้อน เสร็จ ใช่ไหม
บบบกกุ้งหัวมันขี้หนู
ว่าแต่นะ
จัดไปเลย อืม อืม
ทำเองจุ่มเองอะนะ
โอเคตัวโชว์ไปเลย
เพราะว่ามันใส่กุ้งด้วยนะ
อืมอ๋อ ครับผม